ปัจจุบันสนั่นศิลป์ก็ได้เอาฟิล์มมาเคลือบภาพนะคะหรือน้ำยาซึ่งกันแสง UV แล้วก็กันความชื้นทำให้กรอบเนี่ยมีน้ำหนักเบาขึ้นและราคาก็ย่อมเยาขึ้นซึ่งคุณสามารถซื้อหาเป็นเจ้าของได้ค่ะ ลักษณะนี้คือเรียกว่าการเพ้นแบบโบทานิคอล ซึ่งเราใช้สีรองพื้นรักษาเนื้อไม้และก็ตัวเนื้อสี ที่เพ้นลงไปเนี่ย ก็เนื้อสีจะแน่นพอที่จะ ปกปิดผิวไม้แล้วก็ทำให้สีเนี่ยเด่นชัดขึ้นมา มันจะเห็นได้ทั้งตัวดอกก้านใบแล้วก็ราก ค่ะมันเป็นการรักษาเนื้อไม้ไปในตัวแล้วทำให้สีเนี่ยมันคงทน คืองานเริ่มจากการถ่ายภาพเราก็จำเป็นจะต้องมีกรอบสำหรับใส่ภาพเพื่อให้ภาพนั้นสมบูรณ์ เมื่อทำกรอบขึ้นมาแล้วเราก็อยากจะได้กรอบซึ่งเป็นเฉพาะของในสิ่งที่เราถ่ายหรือเราทำซึ่งเราทำงานรับปริญญาก็ต้องการจะเน้นให้เป็นเอกลักษณ์ของสถาบันนั้นๆก็เลยมาประดิษฐ์ลาย ทางหลุยขึ้นมา โดยการไม่เอาลอกเลียนจากของเดิมแล้วก็มาประยุกต์ ส่วนงานเพ้นท์เนี่ยเป็นสิ่งซึ่งชอบโดยส่วนตัวก็ฝึกเรียนมา แล้วก็ พอเรียนมาก็หลงในเสน่ห์ของความอ่อนช้อยของมัน และเราก็เลยมาศึกษาจริงๆถึงเรื่องยางไม้ผิวไม้ทำให้เรารู้ว่าเมื่อเป็นไม้หรือเป็นวัสดุอื่นเนี่ยควรจะใช้สีอะไรที่เหมาะกับวัสดุนั้น แล้วก็มาประกอบกับ กรอบหลุยซึ่งเรามีดังนั้นลูกค้าสามารถ ได้ทั้งงานเพ้นท์แล้วก็งานหลุยในเวลาเดียวกันแล้วแต่รสนิยมว่าใครชอบแบบไหนค่ะ ถ้าเราใช้เครื่องมือซึ่งค่อนข้างเที่ยงตรงแล้วก็ มีประสิทธิภาพสูงๆเนี่ยความแม่นยำของเครื่องจักรก็จะมีมากกว่าการใช้มือ การประกอบหรือการขึ้นลายอะไรก็ตาม ถ้า มันเสถียรกว่ากัน ความนิ่งหรือว่าโครงสร้างมันก็จะดีกว่าเครื่องมือซึ่งไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ ดังนั้นเรายอมลงทุนในเครื่องมือเพื่อให้ได้ชิ้นงานออกมาค่อนข้างจะมาตรฐานแล้วก็ประณีตค่ะ เราจะเน้นทางด้านนี้ว่าคนที่ชอบในอารมณ์เดียวกันไม่ว่างานหลุยหรืองานเพ้นท์แล้วต้องการคือความต้องการของคุณคือสิ่งที่เราจะสนองตอบให้ได้ว่าเราจะทำงานตามที่คุณต้องการให้ได้ในราคาที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ มาคุยกันแล้วก็ คงมาเจอหรือว่าพบกันได้ค่ะว่าคุณมีงบเท่าไหร่และเราสามารถทำให้คุณได้แค่ไหน ก็จากที่เราทำลายหลุยเราก็สามารถจะทำตามออเดอร์ได้ถ้าผู้ที่สนใจ ต้องการให้เราทำเป็นงานเฟอร์นิเจอร์หลุยก็จะมีช่างซึ่งปั้นแล้วก็ขึ้นงานให้ โดยณปัจจุบันเนี่ยก็มี การทำซึ่งง่ายกว่าสมัยโบราณ ทำให้ราคาเนี่ยมันถูกลงกว่าสมัยก่อนมากค่ะ